ที่บอกว่าอาจจะมีก้าแต่งออกนะแต่ก็อยากจปเดินแบบต้องเลยทำยังไงในมันน้องถิงจะก้าแสดงของเรามาฝึกทักษะการเดินแเชื่อยเลยกันวนเอ่ื่ตองก้เย้ะโอเค